ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการใช้คำสั่ง get คำสั่ง get จะมีคำสั่ง getchar getche getch และก็ gets getchar จะเป็นฟังก์ชัน ที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษร จากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลต้องกด Enter จะอยู่ใน Library Standard I/O รูปแบบตัวแปรที่เก็บค่าเท่ากับ getchar ตัวแปรที่ 2 คำสั่ง getche จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลไม่ต้องกดปุ่ม Enter ข้อมูลที่ป้อนจะปรากฏทางจอภาพ จะอยู่ใน Library Standard I/O รูปแบบ ตัวแปรที่เก็บค่าเท่ากับ getche getch เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลไม่ต้องกดปุ่ม Enter ข้อมูลที่ป้อนจะไม่ปรากฏทางจอภาพ จะอยู่ใน Library Standard I/O รูปแบบ ตัวแปรที่เก็บค่าเท่ากับ getch gets เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูล ที่เป็นข้อความจากแป้นพิมพ์ ต้องเก็บข้อมูลไว้ในตัวแปรชุด จะอยู่ใน Library Standard I/O รูปแบบ gets วงเล็บ ชื่อตัวแปรชุดที่เก็บค่า อันดับแรก เปิดแฟ้มชื่อคำสั่ง ด้วย sharp include standard io และ sharp include con io ใส่ void main วงเล็บเปิด ใส่คำสั่ง clear screen เพื่อล้างหน้าจอ in ใส่วงเล็บปิด คำสั่ง get จะเป็นคำสั่งที่ใช้กับตัวอักษร เราจะประกาศตัวแปร เป็น char ตัวแปร เราจะใช้เป็น a semicolon และใช้คำสั่ง printf เพื่อให้ผู้ใช้สามารถป้อนข้อมูลลงไปในคอมพิวเตอร์ได้ ใส่เป็น input ครับ ครั้งนี้เราจะใช้เป็นคำสั่ง getchar รูปแบบของคำสั่ง getchar จะเป็นตัวแปรเท่ากับ getchar ตัวแปรของเราก็คือ a เท่ากับ getchar ใส่วงเล็บ semicolon และใส่คำสั่ง printf เพื่อให้คำสั่งที่เราพิมพ์แสดงผล ใส่คำว่า output ใส่รหัสเป็น %C เพราะเป็นรหัสที่ใช้กับตัวอักขระ คอมมา และใส่ตัวแปรที่เราประกาศ แล้วก็ใส่คำสั่ง getch ลอง compile ครับ getchar จะรับได้แค่หนึ่งตัวอักษร ผมจะลองใส่ K ครับ แล้วก็กด Enter ครับ ตัวอักษรที่เราพิมพ์ลงไปจะแสดงผลเมื่อเรากด Enter ครับ ต่อมาใช้เป็นคำสั่ง getche ครับ getche ก็จะคล้ายๆกับ getchar ครับ เพียงแค่เราไม่ต้องกด Enter คำที่เราป้อนลงไปในคอมพิวเตอร์ก็จะแสดงผลทันทีครับ ลอง compile และ Enter ครับ ลองใส่ตัวอักษรครับ ใส่ได้แค่หนึ่งตัวครับ พอเราใส่แล้ว ตัวอักษรที่เราใส่ลงไปจะแสดงผลทันทีครับ โดยไม่ต้องกด Enter ซึ่งจะแตกต่างจาก getchar ครับ getchar จะต้องกด Enter ครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง getch คำสั่ง getch จะไม่ปรากฏทางหน้าจอตรงที่เราใส่ตัวอักษรลงไปนะครับ แต่จะขึ้นตัวอักษรตรงที่แสดงผลครับ ลอง compile ครับ ลองใส่ตัวอักษรครับ ใส่แล้ว ตรง Input จะไม่ขึ้นตัวอักษรที่เราใส่ลงไปครับ แต่จะขึ้นตรงที่ Output แทน และเราไม่ต้องมากด Enter เพื่อแสดงผลครับ คำสั่งต่อไปจะเป็นคำสั่ง getS นะครับ คำสั่ง getS จะเป็นคำสั่งที่สามารถพิมพ์ตัวอักษรได้หลายตัวครับ โดยรูปแบบของการเขียนก็คือ get วงเล็บ แล้วใส่ตัวแปรครับ ตัวแปรของเราก็คือ a ครับ และตรงที่ประกาศตัวแปรให้เราใส่เป็นวงเล็บใหญ่ และก็กำหนดจำนวนสูงสุดของตัวแปรครับ เราจะใช้แค่ 20 ตัวครับ และก็วงเล็บปิด พอใส่วงเล็บใหญ่เสร็จ ให้เรามาเปลี่ยนตรง output %c เป็น %s ครับ compile ครับ ลองใส่ตัวอักษรครับ ผมจะลองใส่เป็นชื่อผมครับ กด Enter ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะขึ้นตามที่เราพิมพ์ลงไปครับ สรุปคำสั่ง getchar จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลแล้วไม่ต้องกด Enter จะสามารถมองเห็นตัวอักษรที่ป้อนทางหน้าจอ และจะอยู่ใน Library Standard I/O และคำสั่ง getche จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลแล้วไม่ต้องกด Enter ข้อมูลที่ป้อนจะปรากฏทางหน้าจอทันที จะอยู่ใน Library Standard I/O และคำสั่ง getche จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหนึ่งตัวอักษรจากแป้นพิมพ์ เมื่อป้อนข้อมูลแล้วไม่ต้องกด Enter ข้อมูลที่ป้อนจะไม่ปรากฏทางหน้าจอ อยู่ใน Library Standard I/O และคำสั่ง getf เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูล ที่เป็นข้อความจากแป้นพิมพ์ เก็บข้อมูลไว้ในตัวแปรชุด จะอยู่ใน Library Standard I/O ครับผมก็มีเรื่องที่สอนเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ